ทุกคนเคยไหมครับ แบบว่าเรานอนตอนกลางคืนแล้วมันจะมีเสียงแบบ วิ่งวิ่งวิ่งเหมือนมีคนจัดคอนเสิร์ตอยู่ข้างหู จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วมันคือเจ้าตัวลายๆตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นจำลองการเป็นยุงนะครับผมโอ้ ตอนนี้เหยื่อของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขานอนอยู่ที่เตียง และใส่ชุดว่าวิวมาก โอเค เราก็บิน เขาบอกว่าให้กัดทุกตรงกัดทุกตรงอุ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเราสามารถเลือกที่กัดได้โอ้โหตรงไหนที่มัน <laughs> ว่าง ตรงนี้ กัดที่เดิมอุ้ยอุ้ยเขาจะตีเรา พี่ไม่โดนหรอกนี่ฉันรู้สึกว่าตัวอะไรไม่รู้มันบินวนเวียนอยู่แถวนี้กินนี่ไงกัดตรงแผลเป็นเลย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแผลปูดโปนแผลปูดโปน โหยนอนอยู่ดีๆ อุ้ย อุ้ยโอ้โหคอเคล็ดคอเคล็ดโอ้ยโอ้ยอ่อนระทวย เอาละ วันที่สองเราก็เจอกับ แม่สาวคนเดิมอีกแล้วซึ่งตอนนี้เธอกำลัง นั่งดูทีวีอยู่คนเดียวอยู่ ว่าไงจ้าวันนี้โอ้โหนี่ไง สะโพกของเธอ ตรงนี้ตรงนี้อุ้ย เรามาดูตรงนี้ เธอใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นจังเลยนะฉันขอกัดตรงง่ามขาเธอหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอาสิอุ้ยอุ้ยตบ อุ้ยทำไมฉันรู้สึกคันอุ้ยอุ้ยเกือบโดน อุ้ยฉันดูแล้วฉันจะกัดตรงไหน นี่ไง ข้อพับ ข้อพับ นี่ อร่อยจริงๆเลยตรงข้อพับเนี่ยขี้ไคลของเธอมันไม่ได้ขัดเลยนะ โอ้ฉันดูดได้ตุ่มใหญ่เชียวไม่คันเลย ที่สุดท้ายที่เราจะดูดมัน เราจะหาพื้นที่ที่มันนุ่มๆกันนะ ตรงนี้ ว้าวปากชมพูน่าจุ๊บน่าจุ๊บอุ้ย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 ตบ อุ้ยตรงนี้ว้าวจุดยุทธศาสตร์ โอ้โห โอ้ย ไข้มาลาเรียแดก วิเราสามารถปลดล็อกเจ้ายุงที่มีลายเหมือนกับผึ้งได้นะครับ ลองอุ้ยแล้วเราก็ได้รับเป็น ยุงมาแล้วหรือเปล่าเราไปดูกันก่อนว่าเราได้ยุงสปีชีส์ไหนมาโอ้เราได้พันธุ์พิเศษ มาเลยไม่กลัว เอาละต่อไปใครคือเหยื่อรายต่อไปอู้คุณลุงหัวเหม่ง วิ ถ้าหัวเหม่งแบบนี้ที่ที่เราจะกัดมันก็มีที่เดียว อุ้ยอย่างอร่อยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจะทุบทุบทุบอุ้ย ใครบังอาจมาทุบหัวฉันเนี่ย อุ้ย ดูดูโอ้คุณลุง ทีวีนี่สนุกจังเลยโอ้จมูกใหญ่กัดให้หน่อยให้มันใหญ่กว่าเดิม เอาสิอึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหยังไม่เต็ม โอ้โหตรงนี้โอ้โหขนคุดขนคุดอุ้ยดูตรงนี้ตรงนี้ไหมไม่ได้อุ้ยขนนี่มันป้องกันยุงได้ใช่ไหมเนี่ยปึ๊บ โอ้โอเค โอ้โห ตัวอะไรกัดฉันนี้ เอาละเอาละคนต่อไปคือใครกันนะ นี่ฉันกำลังนอนอาบแดดอยู่นะเนี่ยโอ้โหเล่นโยคะเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บินบินบินตกกัดตรงไหนดีโอ้โหนี่ไงที่เราไม่เคยกัด นิ้วโป้งนิ้วโปรตีนอุ้ย อุ้ยอุ้ยกัดตรงเล็บได้ไหมอุ้ย เออกัดตรงเล็บก็ได้เอาเอ้ยปึ๊บนี่อุ้ยกัดที่เดิมโอ้โหโอ้โหตบตรงซอกเท้า อุ้ยทำไมข้อขาสีไม่เท่ากันด้วยเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็น่ากัด ตรงนี้ก็น่ากัดหัวเข่า เอาสิหัวเข่ามันมีเลือดให้กันไหม เอาสิ อุ้ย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 เดี๋ยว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  ต้นขาอ่อนอุ้ยอุ้ยทุกคน เดี๋ยวเราปิดไว้เซ็นเซอร์ไว้อุ้ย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 ใครมากัดต้นขาฉันอุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมจอหมุนไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงหมุนจอยังไงวะ เดี๋ยว เมื่อกี้มันเลดอ่ะ เอาใหม่นี่โอ้ยตรงนี้น่ากัดมากเลยต้นคอ กัดตรงนี้ได้ไหมโอ้โหสีมันเหมือนกันโอ้โห กัดตา ตัวอะไรกัดตาฉัน ยิมนาสติกโอ้โห เอาเอาตอนนี้ฉัน cover ไปกังหันลมแล้ว โอ้ยโอ้ย เธอโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบโอ้ยต่อไปเป็นการกัดคนที่กำลังอาบน้ำอยู่แบบเนี้ยทุกคนต้องเจอบ่อยแน่เลยแต่ว่า ยุงมันชอบไง มาดูกันสิ ตรงนี้มีกระจก ฉันเนี่ยมองไม่เห็นเงาตัวเองเลยนะ อุ้ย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 โอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อุ้ยเข้าตรงไหนเข้าตรงไหน อุ้ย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 มันมีซอกมันมีซอก มีกุญแจปึ๊บเอากุญแจก่อน กัดตรงไหนดีนะ กัดตรงไหนดีนะโอ้โห โอ้โหแม่สำระหุ่มมาก กัดสะดือกัดสะดือ หลายตุ่มหลายตุ่ม เอาสิ มา เราจะวาดเป็นรูป กัดสะดืออุ้ยฉันจะทุบ โอ๊ยจุก ไม่โดนไม่โดนนี่ตรงนี้ตรงนี้จุดจุด เดี๋ยว ไม่ได้ เดี๋ยวทำไมมันเลทเดี๋ยวนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห นี่มันอร่อยจังเลยโอ้โห งาม งาม อร่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพี้ยเฮ้ยใครมาตีตูดฉันแดงหมดแล้วเนี่ย โอเคอุ๊ยอุ๊ย ว้าย อุ๊ยปลดล็อกยุงใหม่ ยุงหน้า นี่มันตัวอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ยุงตัวอะไรอ่ะ คนเมื่อกี้ที่เขาอาบน้ำนะครับเขาก็ออกมาดูทีวีแล้ว เมื่อกี้เธอเลิกถางขาแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวฉันจะ มันมีโดนัทด้วยโอ้โห ดูหนังอะไรอยู่หรอว้ายว้ายดูผู้ชายโอ้โห เธอ อุ้ยกัดตรงคอยังไม่เคยกัด อุ้ยเดี๋ยว กัดคอสิเธออย่าลงไปตรงนั้น กัดคอนี่ อุ้ยอร่อยอร่อยอุ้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 ยโดนตีตีคอตัวเอง เอาละตรงไหนที่เราจะกัดอีกอุ้ยนี่ ตรงนี้เลย <laughs> อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอมันเหมือนฉีดยานะครับคุณ อร่อยอร่อยโอ้โหโอ้โหดูดดูดไม่ยั้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตบตบ ฉันคันจังเลยนะไม่รู้ว่าตัวอะไรมากัดฉัน นี่ตรงนี้เรายังไม่เคยดูดเล็บมือ อีดูดมือ โอ้โห เธอ โหเธอ โดนยุงกัดทีเดียว อุ้ยฉันติดโอ้โห เรียกกู้ภัยมาด่วนเลย ติดตรงโทรทัศน์ โอเค คนต่อไปที่เราจะไปดูเลือดนะครับก็คือชายหนุ่มที่กำลังนอนอยู่นะครับสแกนหาอ๋อตรงนี้มันดูดได้ไหมอ่ะ อุ้ยดูได้ตรงขนคุดมันดูดได้ไหมอ่ะอุ้ยดูดได้นี่ ดูดตรงนี้ ดูตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงที่มันอร่อยขนคุดอุ้ยเขาทุบ ตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้ตรงขาอ่อนอุ้ย วิ่งขึ้นไป มันมีที่ไหนให้ดูดบ้าง ขอดูดพุงหน่อยได้ไหม นี่โอ้ นี่เลย จุ๊บ อร่อยอร่อย อุ้ยอุ้ยเขาจะตบเขาจะตบ เพี้ยเอ้ยนั่นมันมือภรรยาของคุณหรือเปล่าทำไม คุณดูเหมือนแบบมีภรรยาเยอะจังเลย โอ้ฉันนอนอยู่ดีๆฉันก็เป็นลม <laughs> โอเคคนต่อไปอ๋อโอเคฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะ ยุงนี่ชอบจังหวะนี้ที่สุดแหละ กัดหัวเหม่ง เรากัดหัวเหม่งเลยอุ้ยตรงนี้คิ้วกัดคิ้วอุ้ยกัดไม่ได้กัดไม่ได้ อุ้ยกัดคิ้วไม่ได้กัดเปลือกตาได้ไหมอุ้ย เอาสิ มาดิมาดิเอาสิ ตบพี่เอ้ยใครมาตบลูกตา กัดปากกัดปาก เอาสิ กัดสองที่แล้ว เอา นี่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตบปากนี่พูดอะไรเยอะตบปากแม่งเลย ตรงนี้รักแร้รักแร้ กินไม่พึงประสงค์ อู้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยธุระยังไม่เสร็จเลย <laughs> โอ้ยมือจุ่มชักโครกแล้วหนึ่ง โอเคคนต่อไปอ้าว ลูกสาว เมียน้อยหรือเปล่าเธอเป็นเมียน้อยหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา นี่นะครับผมบริการ ดูดฝ้าฟรี แถมตุ่ม ดูดฝ้าแถมตุ่มนี่เอาสิ เฮ้ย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 ฉันจะทุบอุ้ยทุบหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหนี่ไงจุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์โอ้ยตรงนี้นิ่มดี ไม่ได้ ว้าวว้าวดูได้หลายที่เลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตบตบตบ พี่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีลังกาแล้วหนึ่งนี่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้เอ้ยโอ้ยโอ้โหแหกขา ทำไมท่าตัวละครแต่ละคนมันอุบาทจัง โอเคครับผมสำหรับ การดูดเลือดของมนุษย์ก็จบกันเท่านี้แหละครับ <laughs> รับไม่ได้ รับไม่ได้ แล้วเราก็มาถึงบอสของเจ้าพวกมนุษย์กันแล้ว มันมีกุญแจอยู่ตรงนี้ด้วย สแกนหา ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยตรงไหนตรงไหน ดูตรงไหนดีอุ้ยทำไมแต่งตัวมิดชิดจังเลยอ่ะดูตรงนี้ได้ไหมอุ้ยเอาสิตรงสันจมูกนี่แหละ รู้สึกเหมือนฉันจะได้กลิ่นซิลิโคนแปลกๆพี่เอ้ยไม่โดนดูตรงนี้ขนคิ้ว ดูไม่ได้เหรอ ดูตรงนี้ อร่อยอร่อยอุ้ยทำไมคนนี้เขาตบเยอะจัง มาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาน่าจะตบไม่โดน ตรงปลายแว่น ตรงนี้แหละหลังหู นี่ อุ้ยตบตบตบ ตบอีกแล้วเหรอดูดหูก็ได้เนี่ยดูดหูดูดขี้หู โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าบิดเบี้ยว